แค่รู้ว่าพร้อมจะไป
สวัสดีครับ วันนี้เรากำลังจะบินไปจาการ์ตากับ Hello Boys ครั้งที่ 2 นะครับ ฝาก PROXIE กับพี่ๆน้องชาวจาการ์ตาด้วยนะครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าใครจะถึงคนสุดท้าย พี่กันว่าใครครับ
ผมว่ามีอยู่สองคนเป็นแบบว่าผู้ท้าชิง
ผู้ท้าชิงนะ
ผมว่าคนที่ติดต่อยากที่สุดในกลุ่มเรา Victor
โอเค
เพราะเขายังไม่ตอบไลน์เลยด้วยซ้ำเมื่อเช้าที่ไปแท็กไป
เดี๋ยวลองดู
เราดูครับว่าจะเป็น Victor คู่ของแชมป์หรือเปล่าล้มแชมป์คนเก่าได้ไหม หรือจะเป็นโชกุเนะอีก9นาที
อีก9นาทีเดี๋ยวมารอดูกันครับผมนั่นแหละครับทุกคนเจอนะครับ
เจอจาการ์ตาครับ
Onglee บอกผมว่า Onglee จะไปฟิตเนสตอนเช้านะครับ
เฮ้ยผมไม่ได้บอกฟิตเนสตอนเช้า ตอนกลางคืนพอ วันนี้ฟิตเนสป่ะพี่
เอาวันนี้เหรอ
วันนี้
ได้
หรือพรุ่งนี้
ได้หมดได้หมด
พรุ่งนี้ดึกนะ
เอ้ามันสายดึกอยู่แล้ว
2 วันเลยป่ะพี่
2 วันเลยเหรอ
เห็นว่าพี่จันจะ
วันนี้ได้
ว่ายน้ำตอนเช้านี่นะพี่
อะไรนะ
ว่ายน้ำตอนเช้านี่นะตอน6 โมงนี่กับพี่กันนี่นะ
เรามีเวลามากกว่านั้นปะเราน่าจะไม่ต้องตื่นเช้าขนาดนั้นก็ได้นะเกาหัว
อาจจะว่ายตอนกลางคืนกันไหม
โอเคนะ
สาจะปิดก่อนปะ
เดี๋ยวโดนแดดแล้วผิวเราคล้ำไหม
อ๋อ
เป็นไม่ได้เป็นไม่ได้ คืนนี้อาจจะได้แต่พรุ่งนี้ไม่น่าได้พรุ่งนี้เราเสร็จหน้า4 ทุ่มแล้วครับ bye 4 ทุ่มแล้วใช่เดี๋ยวเราดูครับวันนี้
ครับผม
ว่าบรรยากาศจะเป็นไง
น้ำมูกไหลรอบที่ก่อนไปเล่นที่ต่างประเทศเนี่ยโดยเฉพาะประเทศใกล้บ้านเราเนี่ยมันป่วยทุกรอบเลย รอบนี้ก็ป่วย เซ็งมาก What's up guys? Today it's gonna be, I think it's gonna be the first time we ever land our feet in Indonesia, and I'm looking forward to it. And I've heard a lot about the coffee in Indonesia, so I hope to try them all this time, this trip. So see you guys there.
นะฮะแล้วก็ตอนนี้แน่นอนครับ อย่างที่ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้ว รอ Victor ครับ ก็ เรียกได้ว่าเป็นอะไรก็ได้เป็นคนดีก็พอครับ แล้วก็อย่าตกเครื่องก็พอครับวันนี้ไม่เอาอะไรแล้วอย่าตกเครื่องนะพี่ขอร้องเป็นกำลังใจช่วย Victor ครับว่าจะทันไหมนะฮะก็ตอนนี้6:10นะครับเรามาดูกันว่าจะมาถึงกี่โมง
การตอนนี้เหลือใคร
เหลือ Victor ครับ ตามที่ผมบอกผู้ท้าชิงตอนแรกมีคิดว่าเป็น Chokun กับ Victor แต่ในใจก็เทไปที่ Victor นิดหน่อย เพราะว่า Victor ติดต่อยากสุดครับ เราดูว่า Victor จะมาถึงกี่โมงครับ
Victor are you ready?
Ready ครับ
ยังไงบ้างเคยไปอินโดมาก่อนไหม
เคยไปอินโดครับ ผมไปตอนนั้นไปเที่ยวบาหลีครับ แล้วผมก็แวะจาการ์ตาวันสองวันครับ แล้วก็เหมือนจะนั่งเครื่องบินไปบาหลีอีกรอบหนึ่งครับจาการ์ตาผมจำได้ว่าประเทศเขาคล้ายๆกรุงเทพเลย ถ้าผมจำไม่ผิดแบบมีห้างเยอะครับผม city plan คล้ายๆประเทศไทยเลยนะผมว่าเหมือนกันมากเลย แต่ว่าบาหลีสวยมากครับแต่รอบนี้ไปแสดงคอนเสิร์ตครับ รอบที่แล้วไปเที่ยวก็เลยแบบรอบนี้น่าจะมากับ expert มากขึ้นก็เขาอาจจะรู้ว่าเออร้านอาหารอร่อยอร่อยอยู่ไหน ก็ผมเดี๋ยวรอไปดูครับว่า reaction ผมรอบที่สองที่ไปจาการ์ตาเป็นไงครับ
ครับตอนนี้6คนครบเรียบร้อยครับพร้อมที่จะออกเดินทางไปจาการ์ตาแล้วนะครับ See you in Jakarta ครับ
เจอกันนะครับบ๊ายบาย
มัน love
See ya.
Panah Asmara.
Panah Asmara.
กินข้าวดีกว่า ถ้าพี่อยากไปพี่ก็เลือกร้านที่อยากกินเลย ส่วนหนูจะกินคนละร้านกับพี่ ซื้อของฝากดีกว่าจะกลับไทยละไปไปพี่ตามมา
ไปไหนอ่ะ
ก็ไม่เหนื่อยอยู่หรอ
มันให้อยู่แล้ว
เฮ้ยดาราป่ะครับ
โอ้ไม่ใช่
โอ้ยเป็นดาราปะดาราปะ
ศิลปิน
ว่าอยู่
พี่ครับผมเอาอันนี้ อันนี้แล้วก็เอาอันนี้ อันนี้แล้วก็เอาหมดเลยเฮ้ย boarding pass ใครก็สีชัยชนะ Excuse me sir. Excuse me sir. Excuse me sir. Madam. Excuse me.
Oh, thank you.
Why? วันนี้เป็นวันเกิดก่อนนะ
Happy birthday to you.
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนาฬิกาลด 10%
สวัสดีครับผม ตอนนี้เราก็อยู่ที่สนามบินนะครับกำลังจะไปที่จาการ์ตานะครับผม
แย่จาการ์ตาโอ้พี่แบบดูเป็นเซียน entertainment industry
เอาเฮ้ยกล้องมาเราต้องนั่นเลยเดี๋ยวพี่เขาไปตัดเอง
โอเค
แล้วนี่เป็นครั้งที่ 2 ที่เราจะทำเอชัน Asia Tour ด้วยกัน
ใช่ Hello Boys
Hello Boys ครั้งแรกสนุกมาก
สนุกมากและครั้งนี้ผมว่าก็สนุกเหมือนกัน
สนุกเหมือนกัน
แต่ทุกคนก็มี special show ไง
ใช่ไง
ใช่ปะล่ะ
และที่สำคัญมันจะมีเพลงที่แบบเป็นของประเทศเขาอะ
ใช่
อันเนี้ยคือแบบสนุกมาก
เราเตรียมไปแล้วเพลงมันแบบ
ของกินท่าอะไรท่าอะไรของกินไปท่าอะไรอ๋อเขาจะหนึ่งสองหนึ่งสองปัดปัดถูกอ่ะ
นี่
PROXIE ไม่ spoil เหรอครับ
มี PROXIE ท่านี้
มันจะทรงๆเดียวกัน
อ๋อทรงๆนะเฮ้ย
หัวใจ
แยกเราเข้า
คือเป็นหัวใจ
เข้าใจ
อ๋อเป็น feel นี้
เราอย่างงี้
รอดูรอดูรอดู
รอดูเลย
น่าจะตื่นเต้นแล้วก็คิดว่าแฟนๆจากที่นี่น่าจะมาดูเยอะครับ
ใช่ฮัลโหลจากาลาอ้าวไปเลย ไม่เข้ากล้องเลยเหรอน้องกุล
See you in Jakarta.
ที่1 2 3อันนี้เราเจอพระเอก MV นะครับ ตลกลาย bad comedy ด้วยครับ
ไม่ได้เจอพระเอกแค่คนเดียวนะครับ เจอพระเอกถึงสองคน
เฮ้ย
เยด
เธอเป็นตัวจริง
แทนปะ
กูเหมือนจะทีมเออร์วินนะเออกูทีมเออร์วิน
เฮ้ยแต่ก่อนทีมผมนะครับ
ใช่ใช่ก่อนทีม
ทีมไหนครับ
ทุกคนครับ
มี Chokun บอกว่าทีมอาร์ค่ะ
อ๋อใช่
Chokun
ตอบกันจริง
ล่าสุดขอกล้องศิลปินคนอื่นละ สวัสดีครับพวกเรา PROXIE
เห็นพี่ปะ
น่าจะเห็นนะแต่ว่ากล้องในจอน่าจะเห็น
สวัสดีครับพวกเรา PROXIE ครับ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ เข้าสู่ vlog ของ PROXIE นะครับผม
ครับ บอกก่อนนะครับว่า คิดถึง PROXIE ครับ ช่วงนี้ซ้อมคอนหนักคิดถึงเพื่อนๆ
ไม่ได้เจอใครเลย
เหงา
จริง
ใช่ไหม
คิดถึงเพื่อนๆทุกวงมาก ดีมากที่จริง ๆ เราเจอแบบเจอกันบ่อยนะแต่ว่าก็คิดถึงอยู่ดี
พี่อยากให้มี Hello Boy ทุกปีเลย
มีทุกวันได้ปะ
ครับผม แค่นี้ครับบ๊ายบายครับ
Hey yo PROXIE Sorry, sorry, we back.
โปรดหนีฉันไปให้ไกลไม่ต้องกลับมา เธอไปแล้วก็อย่าหันมาให้ฉันรักเธอทำไม ไม่มีเหตุผลที่ต้องยื้อหรือดึงดันอะไร เมื่อไรเธอได้กัน
บอกว่าฉันเป็นเพื่อนพิเศษ แต่หมูเนี่ยอยากขออัปเกรด พอเป็นไปได้ไหมเธอ เบลอมากคงจะเป็นเพราะว่าฉันน่ะชอบเธอมาก รู้บ้างไหมว่าตอนเนี้ยมันทำตัวยาก
ก็ไม่รู้เราเป็นอะไรกันอะ
สถานะยังเบลอเบลอแต่ภาพเธอมันชัดเลย
เดี๋ยวเรา sound check เสร็จเราน่าจะ กลับไปพักที่โรงแรมนะครับผม ตอนนี้เรากำลังทัวร์อยู่เพราะว่าเวทีอ่ะมันมีเยอะมาก มันมีชั้นนี้ ชั้น 2 แล้วก็ชั้น 3 นะครับผมเราก็เลยอยากจะใช้เวทีให้คุ้มค่านะครับผมแล้วก็ เราจะมีเดินลงไปเล่นกับคนดูด้วยนะครับ ก็เดี๋ยว แฟนอินโดนีเซียน่าจะชอบกันนะครับ ก็รอดูโชว์สำหรับวันพรุ่งนี้ด้วยนะครับ
บอกว่าฉันเป็นเพื่อนพิเศษ แต่หมูเนี่ยอยากขออัปเกรด พอเป็นไปได้ไหมเธอ เบลอมากคงจะเป็นเพราะว่าฉันน่ะชอบเธอมาก รู้บ้างไหมว่าตอนเนี้ยมันทำตัวยาก
ก็ไม่รู้เราเป็นอะไรกันอะ
สถานะยังเบลอเบลอแต่ภาพเธอมันชัดเลย
เดี๋ยวเรา sound check เสร็จเราน่าจะ กลับไปพักที่โรงแรมนะครับผม ตอนนี้เรากำลังทัวร์อยู่เพราะว่าเวทีอ่ะมันมีเยอะมาก มันมีชั้นนี้ ชั้น 2 แล้วก็ชั้น 3 นะครับผมเราก็เลยอยากจะใช้เวทีให้คุ้มค่านะครับผมแล้วก็ เราจะมีเดินลงไปเล่นกับคนดูด้วยนะครับ ก็เดี๋ยว แฟนอินโดนีเซียน่าจะชอบกันนะครับ ก็รอดูโชว์สำหรับวันพรุ่งนี้ด้วยนะครับ
บอกว่าฉันเป็นเพื่อนพิเศษ แต่หมูเนี่ยอยากขออัปเกรด พอเป็นไปได้ไหมเธอ เบลอมากคงจะเป็นเพราะว่าฉันน่ะชอบเธอมาก รู้บ้างไหมว่าตอนเนี้ยมันทำตัวยาก
ก็ไม่รู้เราเป็นอะไรกันอะ
สถานะยังเบลอเบลอแต่ภาพเธอมันชัดเลย
เดี๋ยวเรา sound check เสร็จเราน่าจะ กลับไปพักที่โรงแรมนะครับผม ตอนนี้เรากำลังทัวร์อยู่เพราะว่าเวทีอ่ะมันมีเยอะมาก มันมีชั้นนี้ ชั้น 2 แล้วก็ชั้น 3 นะครับผมเราก็เลยอยากจะใช้เวทีให้คุ้มค่านะครับผมแล้วก็ เราจะมีเดินลงไปเล่นกับคนดูด้วยนะครับ ก็เดี๋ยว แฟนอินโดนีเซียน่าจะชอบกันนะครับ ก็รอดูโชว์สำหรับวันพรุ่งนี้ด้วยนะครับ
อย่าให้รอแต่รอจะไม่
และนี่คือนักร้อง Tpop นะครับผม โยนเลยครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับเค้กวันเกิดของน้องชายผมด้วยก่อน PROXIE นะครับก็ดีใจที่วันนี้ PROXIE PERSES และ ATLAS ได้อยู่ร่วมหน้าร่วมตาฉลองวันเกิดน้องด้วยกัน เรียกว่าเป็นความสัมพันธ์แบบเพื่อนไกลตลอดไป ส่งเสียงให้น้องชายก่อนเลย
PROXIE PERSES และ ATLAS เป็นศิลปินที่เท่ที่สุดในประเทศไทยตลอดไปครับผม
ขอบคุณทุกคนมากครับ เอาจริงตกใจมากนึกว่าแค่ช่างแต่งหน้าของพวกเราเมื่อกี้ แต่ว่ากลายเป็นว่าทั้ง มาทั้งแบบเรียกว่า 70% ของวงการ Tpop ที่มีอยู่ในประเทศไทยนะตอนนี้เป็นเกียรติมากก็ขอบคุณทุกคนมากขอบคุณทุกคนที่โชคดีกับการ sound check
นะครับในสุดเราก็ถึงโรงแรมครับใช้เวลา1 ชั่วโมงถ้วน ยอดไปเลย
รถเยอะนิดนึงครับเวลาเขาเรียกว่าเวลาแบบ golden time
เรียกว่า คือนอกจากแบบว่าหลายอย่างคล้ายๆไทยแล้วเนี่ยเวลายังเหมือนไทยครับเพราะฉะนั้นที่นี่ feel like home มากตอนโรงแรมสวยครับเขาบอกว่ามีแบบใต้ดินเชื่อมอีกฝั่งหนึ่งเป็นห้างด้วยก็คิดว่าเดี๋ยวตอนคืนอาจจะมาเดินเล่นกันครับแต่ว่าตอนนี้จะต้องพักผ่อนกันครับ ยังครับ
แต่เดี๋ยว6 โมงเราจะลงมากินข้าวครับ เหมือนทางงานเขาเลี้ยงครับ ก็ขอบคุณมากครับผม ก็เดี๋ยวจะลงมากิน แล้วก็มีบาร์ด้วยอาจจะแวะดูเพราะว่าเรื่องแหละเห็น interior lighting เขาสวยดีครับ โอ้ช
แล้ว Victor มี plan ไปกินกาแฟร้านไหนไหม
ไม่ได้มีแผนมากครับ แต่ว่าผมมีแผนไป art museum วันสุดท้ายครับ แล้วก็อาจจะไปลองทานกาแฟบ้างอะไรครับแล้วเดี๋ยวผมลองค่อยๆ search ดูว่ามีอะไรบ้างครับ โอเคเจอกันครับ
เรามาอยู่กันที่โรงแรมนะครับ กับดินเนอร์มื้อแรกนะครับ
ดินเนอร์มื้อแรกของเรา
ของเราสองคนนะครับ
ไม่แต่จะบอกว่าตั้งแต่มาเรายังไม่ได้กินอาหารอินโดเลย แบบที่แบบ real อินโดอะพอเปิดมามื้อแรกเรากินอาหารเกาหลี
อ๋อใช่
ใช่เป็น
อันนี้ก็
อันนี้ก็เป็นแบบ international
international
ผมกินไปแล้วเมื่อกี้
เอ้ยผมแอบตักไปแล้วเหมือนกัน เป็นแบบ
นั่นคือเมนูอะไร
ก็เหมือนแบบเป็นแกงเนื้อกับแป้งแบบแป้ง จำชื่อแป้งไม่ได้อะ
ของผมเป็น Indonesian cake เลยอะมันเป็นแบบ layer มันเป็นแบบสี่เหลี่ยมๆเล็กๆ แล้วตอนแรกอะผมนึกว่าไอ้ตรงกลางอะมันมีความแบบเป็นร่วนๆอะผมนึกว่ามันคือแบบส้มโออะไรเงี้ยแต่มันไม่ใช่ มันคือเนื้อแบบอะไรบางอย่างของอินโดนีเซียเลยครับ ก็แต่ผมทานมาไม่ได้เพราะมันหมดแล้วครับ ผมก็เลยมาจอยของหวานนั่นคือเป็นราสเบอร์รี่ panna cotta สตรอเบอรี่ราสเบอรี่ชีสเค้ก
นั่นคือแบบ
ซึ่ง ผมมาต่างประเทศนะครับที่ไรอ่ะผมกิน fat มากๆ ผมอยู่ไทยผมแทบไม่กินของหวานเลยนะทุกคนแต่รู้สึกว่าพอเรามาทำงานต่างประเทศแล้วอ่ะเราได้เจออาหารหลากหลาย แล้วก็เรียกว่ามันเป็นโอกาสเปิด ทางอาหารหวานของผมนะครับ ฉะนั้นอยู่ดีก็กิน fat แล้วเดี๋ยวคืนนี้ไปฟิตเนสนะครับ
เหมือนยำยำสูตรเดียวแล้ว
จริง แต่ผมว่าไงอะไรที่เป็นแบบเรื่องเส้นอะยำๆก็ สุดท้ายเขาคือนุ่มเด้งของจริงอันเนี้ย
จริงๆนะผมคิดถึงยำยำนะ อยากได้ยำยำมา
ไม่จริงๆต้องบอกเมื่อกี้เราได้ไปเดินเล่นกันด้วยแล้ว ผมมาเดินผ่านมาดผมก็พยายามมองหาน้องยำยำแล้ว แต่แบบว่ามาดที่เราไปบังเอิญไม่มีเพราะถ้ามีอะผมก็จะซื้อแบบมาทานแน่นอน ผมชอบมากยำยำโดยเฉพาะแบบ โรเซ่อะเดี๋ยวเรารอดูนะครับว่าคืนนี้ฟิตเนสจะมีกี่คนนะครับ เดี๋ยวผมจะเป็นตัวแทนหมู่บ้าน เรียกว่าเป็นผู้ใหญ่บ้านในดงฟิตเนส อาจจะเป็นผมคนเดียวในดงฟิตเนส เดี๋ยวรอดูครับ
ลาไปก่อน
แค่นี้เลย <laughs> ไป ทุกคนครับและตอนนี้นะครับ คนแรกที่มาถึงฟิตเนสนอกจากผมนะครับ เอาจริง เขาเรียกว่าเป็นบุคคลที่เจอน้องแต่รอบที่แล้วนะแต่รอบที่แล้วน้องเนมาแบบ จำได้ว่ารอบที่แล้วอะพวกพี่อะแก๊งคนแก่กำลังเล่นกันอยู่ เนมาถึงปุ๊บ หยิบหยิบหยิบไปอยู่เหมือนอยู่ในมุมของตัวเองครับเล่นปุ๊บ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 หยิบปุ๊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 บสักพักนึงผมกลับเลยพี่ แล้วรอบนี้มา
ทำเวลา
ทำเวลาทำรอบ
ไปนอนนะ <laughs> เวลาที่เหลือไปนอน ครับผม
ตอนนี้น้องเนก็เลยมาคนแรกนะครับวันนี้ต้องบอกเราทุกคนครับที่เนี่ยรถติดไม่แพ้บ้านเราเลยอะคือใช้เวลามากี่ชั่วโมงครับมา
ผมมาชั่วโมงหนึ่ง
คือของพี่ก็ถึงตอนแรกพี่ก็นั่งสักพักนึงพี่ก็หลับไปแล้วพี่ก็ตื่นมาก็แบบเฮ้ยทำไมไม่ถึงสักทีแล้วก็หลับอีกรอบหนึ่งแล้วตื่นมาก็แบบ ดูนาฬิกาแล้วแบบชั่วโมงหนึ่งอะ คือเรียกได้ว่าที่นี่คือจราจรดุไม่แพ้ที่ไทยเลยอะ
จริง
นึกว่าจะไม่ทันซะแล้วผมเจอเพื่อนแล้วเฮ้ยคุณไหนครับเนี่ยคุณอะ
นี่รอบหน้าเวียดนามพวกคุณเตรียมเสื้อ Tpop มาด้วยนะครับ คือ
เรากลับไฟด้วยกันปะ
เวียดนามเหรอพี่
กลับด้วยกันปะไม่มีใครกลับก่อนแล้วใช่ปะ
น่าใช่น่ากลับ
ที่เวียดนามมีสนามบาสปะ
ไปด้วยกัน ฮะ
มีสนามบาสปะเป็นเอ้ยเวียดนามหาสนามบาสปะ
เอาเหรอ จะไปบาสเลยเหรอ นี่เราใส่มาเล่นยิมด้วยกันนี่แหละ
อ๋อผมก็นึกว่าจะชวนผมแบบเล่นเล่นบาส
โอ้โห ผมจะหาเช่าสนามที่ไหนเนี่ย ประธานหาไม่ได้แล้วเนี่ย
ได้จัดไปครับจะรอเจอกันครับ
Yes sir.
เจอกันนะทุกคน Yeah. ประธานไงประธาน จองสนามให้ด้วยนะครับประธาน
10 โลหนักนะ
เป็นครั้งแรก ของการ Hello Boys ที่ได้สัมภาษณ์ก็ มาในลุคสีแดงแรงฤทธิ์นะครับทุกคนเป็นสีแดงหมดเลย ก็ให้เกียรติเจ้าบ้านนะครับเพราะว่าประเทศอินโดเป็นสีแดงกับสีขาวของชาติ ไม่รู้ว่าใช่ไหมนะพูดไปเรื่อย แล้วก็เนี่ยครับก็เดี๋ยวกำลังไปสัมภาษณ์กันแล้วก็สัมภาษณ์เสร็จแล้วก็เดี๋ยวเตรียมตัวแล้วก็เดี๋ยวจะไปโชว์แล้วครับเร็วมากอีกแป๊บเดียวเอง สู้ๆครับ
เห็นเธอเดินเข้ามามันก็ละสายตาไม่ได้ ก็เพราะเธอไม่ธรรมดา จะเข้าหาก็คงไม่ง่าย Pretty girl moving slow motion OMG ไม่เป็นไรก็ love potion ขอได้เจรจาฉันก็พร้อมจะเล่นกับไฟ เราชอบคนที่เซ็กซี่ เจอหน้าเธอแล้ว crazy Love tattoo your body
PROXIE สวัสดีครับพวกเรา PROXIE ครับ Hi guys, we're PROXIE from Bangkok, Thailand. Nama saya Gorn.
Nama saya Kim.
Nama saya Gun.
Nama saya Onglee.
Nama saya Victor.
Nama saya Chokun. We're very happy to be here in Indonesia today. Thank you. See you.
See you. See you guys.
วันนี้นะครับเรามาอยู่กันที่เรียกว่าเป็น stadium ที่เราจะโชว์กันในวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดู stadium แล้วก็จอกันนะครับ ระวังนะครับ ระวัง step นะครับ อันนี้ก็เป็นเพลงจีน ไม่น่าเชื่อว่ามี Random Dance ด้วยนะครับ อาจจะเอาไว้เปิดตอนแบบว่าตอนเปลี่ยนวงหรือเปล่า เนี่ยครับบรรยากาศ stadium ของเรา ประมาณกี่คนได้สัก800 700-800อะไรประมาณนั้น เขาแอบมีอะไรวางไว้บนเก้าอี้อ่ะ แต่เราจะไม่เปิดดูนะไม่รู้เป็นโปรเจกต์หรืออะไรเปล่า <laughs> รู้แล้วดิ ไม่เป็นไรหรอก อ๋อตรงนี้เสียงชัดขึ้นเยอะเลย เติมอยู่เติม
Kiss kiss kiss.
ครับผมวันนี้ก็รู้สึก ดีใจนะครับที่ได้เห็นการเจริญเติบโตของพวกเรา PROXIE เองแล้วก็ Tpop นะครับที่เราได้ออกมานอกประเทศแล้ว แล้วก็หวังว่าจะมีชาวแฟนๆอินโดนีเซียนที่มารอดูแล้วก็รอ support พวกเราก็ดีใจมากๆ วันนี้ก็จะทำให้เต็มที่นะครับถือว่าเป็นการ represent ประเทศชาติของเราได้อย่าง ดีงามด้วยสิ่งที่เราตั้งใจทำมา เชื่อว่ามันจะออกมาสนุกแน่นอน
เพลงพิเศษวันนี้ก็ มี สองอันนะครับ เพลง G กับเพลง โอ้ ผมไม่กล้า pronounce เลยครับ เพราะเดี๋ยวพูดผิดเออเป็นชื่อนี้แล้วกันครับ ของอัฟกันครับ ซึ่งเป็นเพลงที่เพราะมาก ผมชอบมากเลย มันเป็นเพลงที่แบบจำง่าย get ปะแบบจำแบบมันเหมือนแบบ catchy มากๆ ใช่ มันก็เลยร้องง่ายครับ แบบไม่ต้องจำไม่ต้องคิดอะไรเยอะ ร้องไปแบบเป็นเพลงร้องมากๆครับ ซึ่งแบบชอบมาก ความหมายก็เป็นแบบ น่ารักน่ารักครับ พูดเกี่ยวกับ คิวปิด อะไรพวกนี้ครับ
นะครับ
ทำไงจัด pose ดิ
เขา pose ดีอยู่แล้ว
นิ้วก้อยนิ้วก้อยเขาชี้ด้วย
เขา pose ดีอยู่แล้ว ดูการวางเท้าซ้ายสลับกับเท้าขวา เท้าซ้ายยาวกว่าเท้าขวาเนี่ยเป็นการวาง layout ที่มันดี นะครับผมแล้วก็บวกกับการแต่งหน้าสไตล์แบบ หน้านางฟ้า get ไหมคือหน้าอยู่บนสวรรค์
จริง
แต่ตัวก็อยู่บนสวรรค์เพราะว่าเรามีผลิตภัณฑ์ ที่เขาเรียกว่าการทาผิว นะครับผมและนี่นะครับก็คือการโพสท่า แบบ การโพสท่านะ ของสองนายแบบ เอาละครับเริ่มวีนเริ่มวีน เริ่มวีนแล้วครับผม เริ่มวีนแล้วครับ
ไม่ก็แฟดมันมาไม่ตรงจังหวะถ้าหนูเอาแฟดมาสาดใส่หน้าพี่วิวจะแสบตาปะล่ะ
มา
รู้ไหมให้แม่หนูใส่แว่น ถ้าเราใส่หน้าแกจะรู้สึกไงล่ะ
ไม่ได้ว่าเราใช่ไหมเคยละ
มาทุกดวงเคยดูเคยดู พี่บีโซลิสตารู้ไหมทำไมเราถึงใส่แว่น
เคยดูอยู่
ลองเล่นดู
ทำไมถึงใส่แว่น
มาเร็วดิ
ถ้าไม่ใส่แว่นก็ไปใส่ที่หน้า
ไม่มี
ไม่เคย
เคยดูอันนี้เป็นเวอร์ชัน2แล้วดัดแปลง
มา
เวอร์ชันดัดแปลงจริงๆนะ
จับนะ มามามา ใช่แล้วก็เดินให้มาปะ แล้วก็สับสับสับแล้วสับ
สับสับสับ
พอผมจับนะ
จับนะ
แล้วก็เก็บจับตรงนี้จับตรงนั้นมันจะไอ้นี่มันจะนั่นฟรี
โอเค
ชอบเต้น
เอาใหม่
ปึ๊บคอ แป้มแป้มแป้ม ปึ๊บปึ้งแล้วสับสับ
สับจับนะ
อ๋อ
จับนะ
จับนะ
เดินเดิน
จับตรงนี้จับตรงนั้นมันจะไอ้นี่มันจะไอ้นั่น
โอเค
จับนะ หมับหมับหมับใช่ปะเลยหมับปะ แล้วก็สับ สับ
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 แล้วก็ผมจับ
ผมจับนะ
จับตรงนี้จับตรงนั้นมันจะไอ้นี่มันจะไอ้นั่น
หมด
จบแล้ว
ใจนี่
เต้นเด้อ
โอ้ย ว้าว
ตอนนี้ Give it to me, give it to me, oh, give it to me, give it to me, oh, yeah. พร้อมแล้วสำหรับคอนเสิร์ต3 PROXIE
ก็เป็นแดนเซอร์นะ Chokun
Bukan Kayang.
เอโย PROXIE เยี่ยมเต็มที่รอดูอยู่ครับ
ครับ
พรุ่งนี้คอยเลิกได้ไหม ขอเวลาก่อนไป และก่อนเธอจะรักคนใหม่คนที่รักคนเก่ามีที่เหลือแค่ไหนพรุ่งนี้คอยเลิกได้ไหม อยากยื้อเป็นครั้งสุดท้าย อย่าได้หันมามองที่ฉัน อย่าทำให้หัวใจคนอย่างฉันต้องรักของเธออีกเลย ได้โปรดหลีกฉันไปให้ไกลไม่ต้องกลับมา เธอไปแล้วก็อย่าหันมาให้ฉันรักเธอ เธอไม่ต้องพูดอะไรออกมาสักคำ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 ให้ใจเรานั้นคุยกันได้ป่ะสักวันสักวันสักวัน ก็แค่ให้อารมณ์พาไปที่ไม่ดีให้เธอเงียบเอาไว้ Let me kiss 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 แค่นี้พอได้พอจะไหม Oh my lady she move her body she move her body ได้เลยยัง make me crazy please come back with me อย่าให้รอแต่ขอจะไม่ Can we see that Jakarta and the children? Hope you stay healthy and happy.
แล้วตอนนี้นะครับพวกเรา PROXIE เด็กก็เสร็จ Hello Boys ที่อินโดนีเซียเรียบร้อยแล้วสนุกกันไหมครับวันนี้เพื่อนๆสนุกกันไหม
โอ้ยสนุกมากเลยครับ
เฮ้ยตอนเต้นแผลชอตติ้งแม่งสนุกมากเลยเว้ย
วันนี้ตลกมาก
ใช่แล้วเพลง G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  Baby Baby อ่ะ
พี่กิจทำถึงมาเพลงนี้
ชอบมากเราใส่เสื้อกั๊กสีสีอ่ะ
ใช่
แล้วฉันได้สีรุ้ง
สีรุ้งเดินเลย
มันแบบดีมากเลยอ่ะอยากซื้อเพลงนี้อีกอะไรเงี้ย
แล้ววันนี้พวกเรา PROXIE ก็เสร็จภารกิจแล้วเรียบร้อย
ครับต้องครับ
เจอกันใหม่ที่เวียดนาม
โฮจิมินห์ซิตี้นะครับ
โฮจิมินห์ซิตี้รอบหน้าครับ
We love you Indonesia นะครับผมชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะ
เจอกันที่เวียดนามครับ
เจอกันครับผม นี่แต่ตัดนี้นะ1 2 3เราลบปุ๊บเนี่ย
เรามาถูกแล้วใช่ไหมพี่ Kim
เรามาไม่ถูกครับเมื่อกี้อยู่หน้าบ้านร้างด้วยซ้ำไม่รู้ครับผมก็ ไปตามเขาบอกครับเพราะว่าโทรศัพท์ผมก็เหมือนเดิมครับมาแค่ไม่กี่วันผมก็นึกว่าใช้ Wi-Fi โรงแรมมาส่วนใหญ่มาส่งในแค่ไลน์ ถ้ามาคนเดียวก็น่าจะ <laughs> หลง <laughs> ตอนนี้ครับผมมีเสียงแว่วๆมาว่าเราจะต้องเดินอีก 10 นาทีมาดูกันว่าวันนี้เราจะถึงที่หมายหรือไม่นะครับผม ซึ่งเอาจริงที่หมายที่ไปเนี่ยผมก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันคือที่ไหนนะชื่อก็ไม่รู้ครับไม่รู้อะไรเลยครับ โอเคครับ ให้คุกกี้ทำนายกันแล้วมีรถอีกคันหนึ่งมี Onglee กับพี่กันอยู่ไม่รู้ว่าคันนั้นเนี่ยจะไปถูกไหม ไปถูกนี่ผมซวย โอเคครับแล้วก็สรุปว่าเราต้องเดินไปอีกประมาณ 10 นาที100 กว่าเมตร เพราะว่าไม่รู้ว่าหมุดผิดหรือว่าเขามาส่งผิดเหมือนกัน ตอนนี้ก็ ยอมรับชะตากรรมครับแล้วก็ต้องเดินต่อไปหนทางที่คาดหวังไว้เนี่ยก็ต้องถึงฝันสักวันแน่นอน มาดูกันว่าคาเฟ่นี้จะสวยคุ้มกับการที่ค่าเดินของพวกผมไหมนะฮะ เฮ้ย เบาเอ้านี่เดอะแก๊งตามมาแล้ว แสดงว่าพอดมาที่เดียวกันผิดเหมือนกัน สวัสดีเพื่อนร่วม
เจอกันที่ร้าน บ๊ายบาย
Hey yo PROXIE Sorry sorry we back.
One for the money, two for the love. We're gonna rock you. Are you ready? Yeah.
ผมว่าถ่ายรูปเล่นดีกว่า อยู่แล้ว คือตอนนี้หิวมาก ตอนนี้เวลาประมาณเที่ยง 45 ครับ ราเมงที่มีอะไรบ้างเนี่ยเอาอันนี้เป็น beef ไปเราไปดูข้างในกันนะฮะแต่คือใจคืออยากกินแล้วตอนนี้หิว
อยากกินมากฉันดูรูปแล้ว
เรามากินอุด้ง ยองเลยสั่งเป็นอุด้งแกงกะหรี่ ได้ยินไม่อร่อยเลย อันนี้เหมือนแกงกะหรี่ อร่อยพี่ Kim ก็กิน ราเมง
ออกกำลังกายอยู่
ตอนนี้กล้องกับ Victor เขาเดินเที่ยวกันอยู่2คนนะครับสไตล์หนุ่มวินเทจแล้วก็ Chokun น่าจะนอนอยู่ที่โรงแรม
อร่อยไหมพี่
เย้จบทริปแล้วนะครับก็แบบสำหรับ Hello Boy in Indonesia Jakarta นะครับผมก็สนุกมากครับผมแต่ว่าได้เรียนรู้ใหม่ๆได้เจออะไรใหม่ๆมากมายครับผมผู้คนที่นี่คือน่ารักอัธยาศัยดีกันมากๆเลยครับผมนี่ตื้อดื้อดื้อดื้อ
Yeah, what's up, man? Now we're getting back home to BKK, brother. Yes, sir. Now our time is over, bro. Okay, bye.
เหมือนเดิมครับผมถ้าไม่เจอ Chokun ก็นะครับตามที่คนรู้ครับผมไปเช็คอินนะฮะ ก็สำหรับทริปนี้ก็ขอบคุณมากครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่พาพวกเรามาทริปนี้นะครับ Hello Boys นะครับขอบคุณนะผู้จัดแล้วก็ทุกคนเลยนะครับผมอย่าลืมนะครับผมชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ใช่ไหมอย่าลืมกด subscribe เราด้วยแล้วเจอกันใหม่ทริปหน้าจะเป็นอะไรฝากติดตามด้วยนะครับ
เวียดนามนะครับ
Next station, Ho Chi Minh City.
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
Ho Chi Minh City.
โฮจิมินห์สวัสดีภาษาเวียดนาม
Xin chào.
Xin chào.